สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรจะพาไปตะลุยกินที่ลานนมสามย่านเดอะบูกี้จัดที่ลานด้านหน้าสามย่านมิตรทาวน์เลยนะคะ งานนี้มีตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 31 ธันวาคม การเดินทางสามารถนั่ง MRT มาลงสถานีสามย่านได้เลยค่ะ และร้านแรกที่เรามาจัดนะคะก็คือ F&M milk bar ร้านนี้เมนูนมเยอะมากค่ะ เมนูแรกที่แพรสั่งนะคะ เป็นเมนูโกโก้หนึบแก้วนี้นะคะ ข้างล่างเขาจะเป็นนมรสชาตินัวมาก ส่วนข้างบนนะคะ เขาจะราดโกโก้ข้นๆแบบนี้เลย น่ากินสุดๆเลยค่ะ เวลากินนะคะ แพรจะคนให้เข้ากันนิดนึง จะได้รสชาติโกโก้เข้มๆนะคะ ถัดมาเป็นเมนูนมหมีเกล็ดหิมะ แก้วนี้ก็คือนมหมีกระป๋องเหลืองมาแบบนัวมากค่ะ ถัดมานะคะเป็นเมนูนมช็อกโกแลตแมกโนเลีย ข้างบนจะ top ด้วยโดนัทช็อกโกแลตแล้วก็วิปครีมค่ะ ส่วนแก้วนี้นะคะจะเป็นลอดช่องนมสดค่ะ รสชาติก็คือคล้ายๆกับลอดช่องสิงคโปร์เลย แต่ว่ามีนมนัวๆเข้ามานะคะ ถัดมาเป็นนมแบบกระป๋อง เมนูนี้นะคะเขาจะทำสดๆให้หน้าร้านแล้วก็กระป๋องให้เลย จะเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็ง กระป๋องสีแดงนะคะ จะเป็นกาแฟนม ส่วนกระป๋องสีฟ้านะคะ จะเป็นชาไทยใส่นมค่ะ หอมชาสุดๆเลยค่ะทุกคน และในงานนะคะไม่ได้มีแค่เมนูนมค่ะ พวกเมนูอาหารต่างๆ ก็คือมีเยอะมาก อันนี้นะคะเป็นร้านรามยอน วันนี้นะคะแพรจัดเป็นรามยอนแบบเผ็ดค่ะ ใส่เป็นไส้กรอกกับแฮมเขาก็จะคลุกทำสดให้ร้อนๆแบบนี้เลย แล้วก็ top ด้วยไข่ออนเซ็นเด้งๆ ตัวเส้นเหนียวนุ่มตัวซอสเผ็ดสะใจดีนะคะ ใครชอบรามยอนต้องไปจัดเลย ถัดมาเป็นร้านพวกต็อกโบกีกับพวกของทอดแบบเกาหลี วันนี้นะคะแพรจัดเป็นต็อกโบกีโรเซ่ค่ะ ใส่มากับคิมารี ข้างในก็จะมีวุ้นเส้นเกาหลี ส่วนข้างนอกนะคะ จะเป็นสาหร่ายชุบแป้งมาแบบกรอบๆเลยค่ะ และเมนูต่อมานะคะก็คือข้าวหมูกรอบค่ะ ร้านเนี้ยเขาราดซอสให้ฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน หมูกรอบคือหนังฟูกรอบดี ส่วนซอสคือไม่หวานเกิน และถัดมานะคะเป็นร้านสเต็กหมูย่างซอส ตอนเขาคลุกหมูบนเตานะคะ หมูคือดูฉ่ำน่ากินมากค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ตักใส่ถ้วยที่มีมันฝรั่งให้ แล้วก็ราดซอสให้เราฉ่ำๆแบบนี้เลย เนื้อหมูคือนุ่มมากค่ะและร้านถัดมานะคะ เป็นร้านดังโง่ค่ะ ร้านนี้เขามี 3 แบบเลย วันนี้แพรจัดแบบ 3 สีมากกับอีกตัวนะคะ เป็นมิราตาชิ ตัวนี้จะเป็นซีอิ๊วรสหวานๆเค็มๆ และในร้านเดียวกันนะคะเขามีเมนูญี่ปุ่นเยอะมาก มีทั้งเมนูเสียบไม้พิซซ่าญี่ปุ่น ทาโกยากิ แล้วก็พวกยากิโซบะค่ะทำสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ แบบนี้เลย และที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือเขากำลังทำผัดยากิโซบะอยู่ค่ะ ผัดซอสมาแบบช่ำๆ เห็นแล้วเลยจัดมาจานนึงเลยค่ะ ปริมาณนะคะ คือให้มาเยอะพอสมควรเลยค่ะ ที่สำคัญนะรสชาติดีด้วย ใครชอบอาหารญี่ปุ่นไปลองกันดูนะคะ ส่วนร้านต่อมาเป็นร้านลูกชิ้นปิ้งค่ะ มีทั้งหมูเอ็นหมูหมูล้วนแล้วก็ไส้กรอกเลย วันนี้แพรจัดมาลองอย่างละหนึ่งไม้ ลูกชิ้นหมูนุ่มเด้งนี้นะคะ กินแล้วรู้สึกว่าแป้งไม่เยอะ และร้านถัดมานะคะ เป็นร้านไข่ปลาหมึกทอด เราก็สั่งให้เขาราดน้ำจิ้มมาแบบฉ่ำๆแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ อร่อยดีนะคะ และเมนูถัดมาที่เราจัดนะคะ ก็คือเมนูชูโรสค่ะ ร้านนี้เขาชิ้นใหญ่กรอบนอกนุ่มในแถมมี dip ให้ฟรีด้วยหนึ่งถ้วย แป้งคือกรอบมากไม่อมน้ำมันที่สำคัญหอมกลิ่น cinnamon กินได้เพลินๆเลยค่ะ และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านเฉาก๊วยนมสด แต่วันนี้แพรสั่งเป็นเฉาก๊วยน้ำลำไย เนื้อเฉาก๊วยคือนุ่มเด้งดีเลย ส่วนน้ำลำไยรสชาติหวานหอมกำลังดีเลยนะคะ และร้านต่อมานะคะ แพรเดินไปจัดโรตีค่ะ สั่งเป็นแป้งหนานุ่มใส่วิปครีมกับฝอยทอง ชอบตรงที่ที่ร้านเขาทำให้สดๆใหม่ๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เอามาตบๆแบบนี้ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ จากนั้นนะคะ ก็บีบวิปครีมใส่ให้แบบจุกๆเลยค่ะ ฝอยทองนะคะก็คือให้มาเยอะมาก แล้วก็ราดน้ำข้นให้แบบฉ่ำๆแบบนี้เลย ตัวแป้งโรตีหนานุ่มอร่อยนะคะ พอกินคู่กับวิปแล้วก็ฝอยทองนะมันเข้ากันมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ เป็นร้านถั่วแปบแป้งสดกับข้าวเหนียวมะม่วง แป้งถั่วแปบร้านนี้นะคะเขาทำกันแบบสดๆเลยค่ะ มีแป้งใบเตยที่เป็นสีเขียว แล้วก็แป้งข้าวเหนียวดำที่เป็นสีออกม่วงๆนะคะ ซึ่งข้างในนะคะจะห่อไส้เป็นถั่วทองหรือถั่วเขียวนะคะ มาแบบนุ่มๆ เสร็จแล้วก็มาคลุกกับมะพร้าวแล้วก็ถั่วทองอีกรอบนึง แนะนำว่าควรจัดแบบผสมเลยนะคะ เพราะว่าอร่อยทั้งคู่ค่ะ พอเขาใส่กล่องใส่แพ็คก็ขอให้พี่เขาโรยน้ำตาลกับงาให้เลย แล้ววันนี้แพรก็จัดเมนูข้าวเหนียวมะม่วงมาด้วยค่ะ เขาจะใส่มาเป็นกระทงแบบนี้ แล้วก็มีช้อนให้เรานะคะ สามารถตักกินหน้าร้านได้เลย ถั่วแปบแป้งนุ่มมาก ถั่วก็คือนุ่มไม่สากคอนะคะ ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงก็คือฉ่ำดี และถัดมานะคะ เป็นร้านชีสบอร์ด ชีสบอร์ดของร้านนี้นะคะ เขาจะมีหลายแบบ วันนี้แพรสั่งเป็นแบบเล็กสุดเลย เดินทานสบายๆเลยค่ะ เขาจะเสียบไม้ให้พร้อมทานแบบนี้เลย และถัดมานะคะ เป็นร้านอิตาเลียนโซดาแบบใส่กระบอกค่ะ ร้านนี้คือเปิดมานานมาก รอบนี้แพรได้มาเจอที่งาน นี่ก็เลยจัดเมนูพิกเลตมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ แพรก็มาจัดเมนูข้าวโพดคลุกเนยผัดชีสกันต่อค่ะ พอตักขึ้นมานะก็จะเจอชีสยืดๆแบบนี้เลย ตัวข้าวโพดคลุกเนยนะคะ รสชาติหวานมันดี ส่วนชีสก็คือยืดแบบสะใจเลย แต่ตอนกินระวังร้อนนิดนึงนะคะ และต่อมานะคะ เป็นร้านไอติมหน้าน้องหมาน้องแมววันนี้แพรจัดเป็นน้องแมวข้าวโพดมาค่ะ ไอติมเขาก็จะเป็นรสข้าวโพดด้วยนะคะ รสชาติคือหวานฉ่ำแถมถ่ายรูปสวย และต่อมานะคะ เป็นร้าน Slurpee สามารถกดเองได้เลยค่ะ สามารถกดเป็นแบบสีผสมกันได้ด้วยนะคะ มีให้เลือกสีน้ำเลย และนอกจากของกินนะคะ ในงานมีจุดถ่ายรูปเยอะมาก มีทั้งต้นคริสต์มาสยักษ์ แล้วก็ซุ้มซุ่มซุ่มแบบเป็นอุโมงค์ยาวๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ใครว่างนะคะ ก็ลองไปเดินกินนมฟังเพลงชิลๆกันดูค่ะ งานมีตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ลองไปเที่ยวกันดูนะคะเพื่อนๆ